เห็นในโฆษณา สั่งถอยจอดและออกจากที่จอดผ่านแอป รุ่นในไทยทำได้ไหมครับ ต่อการชาร์จ DC 1 ครั้งใช้เงินประมาณกี่บาทครับ
อืม
Haval H6 Hybrid SUV เนี่ย เมื่อไหร่จะมีเป็น EV 100%
คิดยังไงกับราคาน้ำมันณตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผม I am 1นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับช่วงใหม่ของเรา Q&A Question and Answer เดี๋ยวผมขอแนะนำ I am อีกทั้งสองท่านเลยนะครับ ที่จะมาเป็นผู้ตอบคำถามให้เราเชิญท่านแรกครับ
สวัสดีครับผมไอแอมปืนครับ
สวัสดีครับ ผมแอมเติ้ลครับ
และนี่คือผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านที่จะมาตอบคำถามที่เป็นประโยชน์ให้สำหรับเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยครับ รบกวนทั้งสองท่าน
อันนี้คำถามจากไหนครับ
เป็นทั้งคำถามจากตัวผมเองและก็คำถามจากทางบ้านด้วยครับ
อ๋อ โอเคครับได้
เริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับ
ตื่นเต้นนะ
ผมได้รวบรัดมาแล้วจากคำถามจากทางบ้าน
รวบรวมไหม
รวบรวม
โทษครับโทษครับ รวบรวมมาแล้วคำถามจากทางบ้าน สรุปได้ข้อแรกว่าอย่างนี้ครับ
ครับ ครับผม
โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ไหน เห็นคำว่า PIJITPHET อยู่พิจิตรหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วเราอยู่เพชรบูรณ์
ก็
อ๋อ
ล้อเล่นครับ ก็ขอนแก่น PIJITPHET เราอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ส่วนสถานที่ตั้งโชว์รูม จริงๆ Google Map ได้เลย GWN ขอนแก่น PIJITPHET ขึ้นเลย
บายไอแอมเพิล
มองไป
<laughs> แล้วก็อยู่เส้นมิตรภาพครับ อยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆกับโฮมฮับ
อ่า
นะ ทางที่จะออกไปบขส3ครับทุกท่านที่ยูเทิร์นบขส3ปุ๊บจะเห็นศูนย์เราเลยเป็นศูนย์แรกนะครับ
ครับ
ป้ายสูงๆเลยโลโก้ดำๆ
ตอบ
อืม
ครับโลโก้สีดำขอบคุณครับ
ได้ยาวมากครับ ตอบได้ยาวจริงๆ
เฮ้ย
ขอบคุณ
อ่ะ
โชว์รูมเราเปิดมานานแล้วนะ
ครับ
เปิดมานานแล้วเหรอครับ
จะครบปีแล้ว
โอ้จะครบปีแล้ว
อ่า ใช่
ทำไมช่อง PIJITPHET
อืม
ถึงมีหลายแบรนด์เหลือเกิน
อ่า
อ๋อ
นี่ไอแอมเติ้ลเตรียมคำถามมาแล้ว
เตรียมคำตอบ
เตรียมคำตอบครับเตรียมคำตอบตอบมาแล้ว
ก็คือ PIJITPHET เรานะครับ ก็ขายหลายแบรนด์
เออ
<laughs> นะครับไม่ว่าจะเป็น
มีหลายแบรนด์มีหลายแบรนด์
Mazda เป็น Ford เป็น Great Wall นะครับ
อืมเครือใหญ่เลย
ใช่ใช่ก็คือ
มีแบบหลายโชว์รูมมากทั่วภาคอีสาน
ใช่มีหลายจังหวัดด้วยนะครับ
อ่า
โดยที่ Great Wall Motor เราเองเนี่ย เราก็จะมีฝั่งทางขอนแก่นมุกดาหาร
อืม
สกลนครนะครับ แต่ว่าพวกเราสามคนจะประจำอยู่ที่ขอนแก่น
ใช
ใช่ค่รับ
ครับ
หมายถูกนะครับ ขอนแก่น
เราจะมาที่คำถามที่เจอบ่อยๆนะปัจจุบันก่อนนะครับ คือคำถามเกี่ยวกับตัวรถ ORA Good Cat
เกี่ยวกับรถ อ่า
คือเห็นในข่าวหรือว่าในสื่อต่างๆนะครับคุณเออร์ลี่เลนนี่เห็นในโฆษณา
ครับ โฆษณา
นะครับโฆษณา
ครับ
สั่งถอยจอดและออกจากที่จอดผ่านแอป รุ่นในไทยทำได้ไหมครับ
ถ้าตอนนี้ในโอล่ารุ่นที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะครับ ยังไม่ได้
อืม
แต่ว่าเราก็สามารถสั่งการผ่านมือถือได้ก็จะมีล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็สั่งการเปิดแอร์ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
อืม อาจจะติดพวกเรื่องกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับระบบช่วยจอดก็มีครับอาจจะไม่ได้ผ่านรีโมทเนาะแต่ก็ใช้ได้
อ๋อ
อ่า กล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันซันรูฟเพียบ
เพียบแล้วใช่ไหมครับ ออปชันที่ให้มากับตัวรถ
เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ
รุ่น 400
อืม
วิ่งจริงทำไมได้แค่ 300
อืมเติ้ล
กว่ากิโลเมตร
อันนี้น่าจะเป็นรุ่น 400 Pro เนาะใน Ora Good Cat
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ก็ในตัวเลขตัว 400 นะครับเป็นผลจากการทดสอบในห้องแลบนะครับ
อื
อืม
ก็ถ้าเกิดการใช้งานจริงอาจจะมีการเปิดแอร์เพิ่มนะครับหรือ
ม
อืม
ว่าการขับขี่เรามีการเหยียบ
อ่า
แต่ละช่วงถนนไม่เหมือนกัน
ปัจจัย
บางที่รถติดบางที่ต้องใช้ความเร็วหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นหลายๆปัจจัยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่การขับขี่แหละ
อืม ใช่
นะครับบางท่านได้เยอะบางท่านได้น้อยใช่ครับประมาณนั้น
น้ำหนักบรรทุก อ่า
เดี๋ยวผมจะมาขอคำถามที่ผมพบบ่อยในทาง Haval H6 บ้าง
อ่า
Haval H6
ครับ
มีจุดเด่นอะไรบ้างครับคุณปืน
จุดเด่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จุดเด่นเลย
ของผมเลยนะ
ใช่ครับ
แรงคันใหญ่แล้วก็ประหยัดเทคโนโลยีล้ำ
อ๋อแล้วทางคุณเติ้ลล่ะครับ
อยากจะเป็นผู้นำอ่ะ
อืม
เราอยากนำแฟชั่นนะครับอยากไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช้คำว่าเป็นผู้นำเลยเหรอครับ รู้สึกเอิดรู้สึกเอิดรู้สึกเอิด
เออ
ครับออปชันที่ให้มากับตัวรถอ่ะค่อนข้างเยอะ
อื
นะครับแล้วรถเราก็สวยเนาะออป
ม
ใช่
ชันเยอะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้เรื่องศูนย์บริการเราก็จะครอบคลุมเกือบทั่วทุกจังหวัดแล้วนะครับแล้วก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้การรับประกันก็คือการเข้าศูนย์ฟรี
อืม
ครับ
maintenance นะครับทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่ตรงนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดี
อื
นะครับ
ม
ใช่เพราะว่าในช่วงนี้เรื่องน้ำมันด้วยเรื่องอะไรด้วยเราก็ไม่อยากเสียเงินเข้าศูนย์เนาะ
อ่า เดี๋ยวจริงๆผมมีคำถามถัดไปเลยครับ
เจ็บจี๊ดเลย
พูดถึงน้ำมันแล้วห่อเหี่ยว
ผมมีคำถามที่จริงจังต่อไปเลยคือคิดยังไงกับราคาน้ำมันณตอนนี้ครับเหมาะกับรถเราไหมมันจะประหยัดจริงไหม
อืม ครับ เหมาะ เหมาะมากๆเอาจริงๆรถเราเนี่ยเป็นรถไฮบริดรถคันใหญ่
ครับ
ที่ประหยัดมาก
อืม
เอาจริงๆนะถ้าเทียบกับรถไซส์เดียวกัน
ครับ
ราคาเท่านี้ที่เขาใช้น้ำมันอ่ะ
ที่เขาใช้น้ำมันเนาะ
คือของเรากินเห็นเห็น
อื
เออ
ม
กินน้ำมัน
อืม
กินไม่เห็นฝุ่นเลยแหละ กินขาด
ผมอยากให้ทั้งสองท่านเอาทีละท่านนะครับพูดถึงจุดเด่นของ Haval Jolion
โจไลออนใช่ไหม
เดี๋ยวเริ่มที่ I am ปืนก่อนได้เลยครับ
จุดเด่นของโจไลออนนะครับในมุมมองของปืนนะเป็น SUV ไฮบริด5ที่นั่งที่ราคาจับต้องได้
อืม อ๋อ
ถ้าลองไปเทียบราคาตลาดนะครับ
ครับผม
1 2 3
อืม
ที่เป็นไฮบริดของเขานะ
แม้ไม่กล้าพูดชื่อแบรนด์ซะด้วยโอเคครับ
ไม่ ได้ก็ราคาเนี่ยจะค่อนข้างสูง
ครับ
1.2 ล้าน
อืม
ถึงจะได้รถไฮบริดที่เป็น SUV แต่ของเราเนี่ยเริ่มต้น 879,000 บาทในรุ่นเทค
โอ้
แค่นี้ก็ได้รถไฮบริดคันใหญ่ไปใช้แล้ว
อืม
ได้ทั้งความแรงได้ทั้งความประหยัดนะครับ
เห็นว่าเดือนนี้มีแคมเปญใหม่เนาะ
แคมเปญเดือนนี้เหรอ Haval Jolion ใช่ไหมก็ดาว 5% ผ่อนสูงสุดได้84งวด
โห
ใช่
แต่ว่า
เพียง 50,000
ถ้าผมเป็นพิธีกรนะครับผมกำเงินมา50,000
ใช่ ครับ
บาท
ใช่
ผมได้รถออกไปแล้วเหรอครับ
เอาไปเลยครับ
เฮ้ย
เอาไปเลย
เอาไปเลยเหรอครับ
เอาไปเลยครับ
ดีจริงๆเลย
ไฟแนนซ์ให้ผ่านก่อน
อ๋อโอเคครับโทษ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 
รถรุ่นอะไรในโชว์รูมขายดีสุด
อ๋อ
ตอนนี้เหรอ
Good Cat Good Cat
สูสีไหมถ้าตอนนี้น่าจะเป็น Good Cat
ใช่ Good Cat ขายดีที่สุด
รถไฟฟ้านะครับ Good Cat รถไฟฟ้าแต
คือลูกค้ามาดูทุกวันเลย
่
ขึ้นโชว์รูมทั้งวัน
ใช่
แต่มีอะไรครับแต่ผมได้ข่าวมานะครับตอนนี้
ดู Good Cat
Good Cat ปิดจองชั่วคราวใช่ไหมครับ
ชั่วคราวแค่ชั่วคราวเท่านั้นครับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยู่อ่ะ
ใช่ จะเปิด ใช่ใช่
รอเลยครับง้างไว้ดีๆครับ
ง้างอะไร
ผมต้องถามแทน
บัตรเครดิตบัตร ATM
ผมถามแทนผู้ชมทางบ้านหน่อยนะครับ
ครับ
มีคร่าวๆไหมครับว่ามีสิทธิ์เปิดจองในช่วงไหนอะไรยังไง
วงในเอาวงใน
ก็เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี
ใช่เร็วๆนี้จะมีตัวใหม่และก็จะเปิดจองอีกรอบหนึ่ง
้
เร็วๆนี้ดีกว่า
ก็ลูกค้าเตรียมตัวให้พร้อมนะครับคือเราไม่ได้ยกเลิกขายนะครับเราแค่งดรับจองชั่วคราวเฉย
ใช่
ชั่วคราวครับ
ใช่ครับผมมีคำถามเสริมลูกค้าคุณ
อยากถามเองละ
เก่งถามมาว่า Haval H6 Hybrid SUV เนี่ยเมื่อไหร่จะมีเป็น
คุณเก่งครับผม
EV 100%
สำหรับ Haval H6 ที่เป็น SU ที่เป็น EV 100% นะครับณตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาในประเทศไทย
อืม
แน่นอนครับตอนนี้เราจะมาจำหน่ายคือยังเป็นรุ่นที่เป็นไฮบริดอยู่นะครับเป็นเบนซินไฮบริดอยู่ที่มีขายในประเทศไทยชัวร์ๆนะตอนนี้แล้ว
อ่า อืม
เดี๋ยวคือข้อมูลอ่ะผมอาจจะยังไม่ลึกเดี๋ยวให้อำปืนเสริมได้เลยครับว่ามีตรงคิดว่ามีไหมครับ
มันก็มีข่าวหลุดมานะพี่ปืน
มี แต่ไม่ใช่แบบ100%เลยนะ
อ
ไม่ใช่ 100%
ื
มี
ม
แต่
กึ่ง
กึ่ง
เติม
กึ่ง
กึ่ง
น้ำมันได้เสียบไฟได้
ใช่อันนี้จะตอบโจทย์มากเลยนะ
อ๋อ เอ๊ใช้คำว่า plug-in ได้ไหมครับ
ใช่ครับ PHEV
plug-in อ๋อ
Plug-in Hybrid ของ Haval H6 ของเราเนี่ยได้ข่าวว่าเรื่องระยะก็คือเยอะที่สุดในตลาดเยอะไหมเยอะที่สุดไหม
ใช่ ได้เยอะมาก เยอะมาก ได้ยินมันหลักคือหลักร้อยอ่ะหลักสองอ่ะ
เออ เฮ้ยเขาเปิดตัวแล้ว
ใช่ไหม
เออเขาเปิดสเปคเรื่องระยะแล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้วใช่ไหม 200 กิโล
201 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 100%
ครับตากล้องเขาขออนุญาตครับ
ตากล้องยกมือครับผมเชิญเลยครับ
เดี๋ยวตากล้องมีคำถามครับ
บ้านผมมี มิเตอร์ 15 แอมป์ไฟจะเพียงพอสำหรับ wall charger ไหมครับ
อ่ะผู้เชี่ยวชาญ
Wall Charger ของ Ora Good Cat ถ้าเป็น Home Charger ที่เราแถมแล้วก็ไปติดตั้งให้อ่ะ
อืม
ตัวนั้นต้องเป็นไฟ 30 แอมป์ขึ้นไป
30 แอมป์ขึ้นไป
แม้ว่าถ้าเกิดบ้านเป็น1เฟสไฟบ้านต้องเป็น 30 แอมป์ทับร้อยขึ้นไป
ก็คือเปลี่ยนมิเตอร์ใช่ไหม
ใช่ต้องเปลี่ยน
แล้วผมขอกลับ
แต่ว่ายัง
ครับ อ๋อยังครับยัง
แต่ว่าสายอะแดปเตอร์ที่ติดมากับรถอะครับที่เป็นปลั๊ก 3 ตาตัวนั้น
ใจเย็นดิ ครับ อืม
ครับ
สามารถชาร์จได้เลยครับลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยน
ไฟบ้านทั่วๆไปชาร์จได้ไหม
ชาร์จได้ขอให้ลงกาวอ่ะเป็นปลั๊ก3
ชาร์จได้
ตา
อ่า
ใช่ไม่ใช่แบบเสียบหลอด
โทษครับโทษครับผมมีคำถามครับหลักๆแล้วครับต่อการชาร์จ
ครับ
DC 1 ครั้ง
อืม
ครับ
ใช้เงินประมาณกี่บาทครับ
ประมาณกี่บาทมันอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยอ่ะ
อื
ใช่
แต่ละช่วงเวลาแต่ละ
ม
วันไม่เหมือนกันด้วยนะ
ผู้ให้บริการด้วยนะ เออ
จันทร์ถึงศุกร์นี่ราคาหนึ่งเสาร์อาทิตย์อีกราคาหนึ่งแล้วก็กลางวันราคาหนึ่งกลางคืนราคาหนึ่งไปบ้านเราก็เหมือนกันแล้วก็ตู้สาธารณะก็เหมือนกันครับแต่ถ้า
อ๋อ
อืม
อืม
คร่ แล้วเราก็เฉลี่ยคร่าวๆเลยนะเฉลี่ยทั้งอาทิตย์ก็คืออยู่ประมาณกิโลละ50
ครับ
สตางค์
อืม
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเราจะชาร์จได้ช่วงที่ถูกหรือช่วงที่แพงแค่นั้นเอง
กิโลเมตรละ50 สตางค์
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อ่ะคุณหนึ่งขับอยู่
เฮ้ยพูดชื่อแบรนด์อื่นได้ยังไงครับอ๋อไม่ได้ครับไม่ได้
คัน อ๋อไม่ได้เหรอ อ๋อ
ผมขับรถเก๋งอีกแบรนด์หนึ่ง
เออขับรถเก๋งไซส์ใหญ่อยู่อ่ะ
ใช้ไงอยู่
ไซส์ใหญ่ๆ
กิโลเมตรละเท่าไหร่
3 บาทกว่าได้เลยครับ
3 บาทกว่า
ใช่ครับ
แล้วหนึ่งเท้าหนักด้วย
อ
ๆเออื
ประเด็น
ม
ไม่มีใครแซงได้เลยตอนเช้าๆอย่างเงี้ยมาทำงาน
ไหนดูดิ หนักจริงเปล่า
หนักมากเลยครับ
ช่วงเช้านะมาทำงาน
เนี่ย เวลามาทำงาน
อืม
จะเห็นรถเขาเข้ามาเป็นคันสุดท้าย
ก็
แล้วก็ออกเป็นคันแรก
<coughs> โทษครับโทษครับหลุดครับหลุดไปไกลแล้วครับ แบรนด์เรารับคืนรถเก่าไหมครับ
ครับ
อ๋อ
รับเธอรถเก่าไหมเรามีบริการครับ
อ๋อ
มีบริการให้ลูกค้าที่นำรถเก่าเข้ามาอยากจะเปลี่ยนเป็นฮาวาวใช่ไหม
ครับ
ก็คือเราจะมีการติดต่อทางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คู่ค้า
คู่ค้า
อืม
ของPIJITPHETนะครับเข้ามาช่วยประเมินราคาเข้ามารับซื้อรถแล้วก็ดำเนินเรื่อง
อ๋อ
ใช่
เอกสารรถเก่าให้ลูกค้าแบบเสร็จสรรพครับลูกค้าแค่รอรับเงินแล้วก็เอามาจ่ายเงินดาวน์ให้เราแค่นั้นเลยง่ายมาก
ใช่ ใช่ จริงๆเราก็มีหลายเจ้าเนาะ
อืม
เราก็จะหาเจ้าที่ถูกใจลูกค้าที่สุดแหละให้ได้ราคาเยอะที่สุดใช่เราเองก็อยากให้ลูกค้าได้ออกรถใหม่กับเราแล้วก็อยากให้ลูกค้า
ใช่นี่เราช่วย ใช่ครับ
happy ในเรื่องรถเก่าด้วย
อ่
อ๋
ประมาณนี้ครับ
า คือ
อ
ใช่ใช่
ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปแบบเล่ตามเต็นท์เอางี้ดีกว่าคือเราอ่ะแค่ขอข้อมูลรถของลูกค้านะครับเป็นรูปเป็นเลขไมล์อะไร
อื ม
รูปถ่ายเลขไมล์อะไรพวกนี้ส่งมาคร่าวๆให้น้องไอแอมเขาดูราคาให้เบื้องต้นก่อน่ได้แล้วราคาโอเคเป็นไปกันได้อย่างเงี้ยเราค่อยตกลงปรงใจกัน
ต่างๆ แค่นั้น ใช อืม
อ๋อ
ครับ
และมีอีกครับมีอีกผมอยากให้
อะไร
I am ทั้งสองท่าน
ครับ
รบกวนถอดหน้ากากครับ
เอ้ย ไม่ได้สองคนไม่ได้พิธีกรด้วย
ต้องสามคน
อ่า
จริงๆแล้ว
ผม
ไม่ผมเคยเห็นคอมเมนต์อยู่ว่าอยากเห็น
ขอนแก่นเรามี แอมหนึ่ง
I am หนึ่งอ่ะ
อืม
อยากเห็นหน้าเต็มไม่เคยเห็นหน้าเต็มแอมหนึ่งสักคลิปเลย
เออ ขอดู I am หนึ่งก่อนได้อันหนึ่งสองสาม
พร้อมนะครับหนึ่งสองโอเค
เอา
พร้อมกันเลย
หนึ่งสอง ไปครับเรียบร้อยครับ
ไม่น่าสุดเลย
ถือว่าเรียบร้อยนะครับ
<laughs>
ถ้า ยังจำไม่ได้อยู่
เข้ามาที่โชว์รูมดีกว่า
เข้ามาที่โชว์รูมได้เลยครับพวกเรา
เออ
standby รออยู่แล้วพวกเราพร้อมรับลูกค้า
ใช่
แต่เอาจริงๆนะได้ข่าวว่าเดือนหน้าเขาจะให้แบบ
ถอดหน้ากาก
ถอดหน้ากากแล้วเหรอครับ
ถอดหน้ากากแล้ว
ก็ ยังไม่ชินเลย
ยังไม่ชิน
เออ ยังไม่เคยเจอกันแบบไม่ใส่หน้ากากตลอด
ชินใส่หน้ากาก ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือ
อะไรนะ
ถามมาต่อไปเร็ว
ตอนนี้โชว์รูมเรามีรถให้ดูทุกรุ่นทุกแบบเหมือนเดิม
ไม่
อ๋อไม่
ๆอ๋อ
โอเค
อะไรอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ครับ ณตอนนี้ครับคือโชว์รูมเรามีรถ
อะไร
อ่า
3 รุ่นเลย
เออ
ใช่ใช่
ทั้ง Haval H6 Haval Jolion และก็ Ora Good Cat
ใช่
อืม
ถ้าเกิดอยากทดลองขับรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยหรือว่าจะ
มันเลย
walk in เข้ามาที่โชว์รูมได้เลยมีพนักงานรอต้อนรับทุกเวลาอยู่แล้วครับ
ใช่ครับเราเปิดทุกวันเลยนะครับ 8:30 ถึง
อ๋อ
5:30 นะครับ
ครับผม
วันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็เปิดนะครับเข้ามาดูได้เลยครับผม
ใช่แล้วใช่ใช่หรือว่าอยากเข้ามา
อืม
Recommend มาเลย อยากได้น้องแอมหนึ่งเนี่ยครับ
อยากได้อะไรอยากได้
อยากได้เลยเหรอครับ
อยากให้น้องดูแล
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
อ๋อแล้วไป
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ครับผมสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับคืออยากทราบอะครับว่ามีอะไรให้ลูกค้าบ้างถ้าลูกค้ามาออกรถวันนี้เลยมีอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ
ครับ อ่า อืมนโยบายของเราเนาะ one price policy
ใช่ One Price Policy ก็คือทุกศูนย์ทั่วประเทศจะเป็นราคาเดียวกันนะครับ
อ่า
ลูกค้าเลือกซื้อรถ ที่ใกล้บ้านได้เลยนะครับให้น้องไอแอมคนที่ลูกค้า
ที่ไหน ใช่ อ่า
คุยกับคนนี้แหละ แล้วเราคุยกันแล้วเราเข้าใจกันพร้อม
อื
อืม
ที่จะดูแลกันได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีปัญหานู่นนี่นั่นคำถาม
ม
อืม
สงสัยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ใช่เราจะเน้นเรื่องการบริการเป็นหลักนะครับ
อันแรกเลยโปรโมชั่นที่ได้เนาะ
ก็ ตอนนี้ที่ได้อะไรบ้างใช่ไหมครับทุกรุ่นเราจะฟรีประ
ที่ได้ครับ
ประกัน
กันภัยชั้นหนึ่ง
อืม
ให้นะครับแล้วก็2เลยจะเป็นการเข้าสู่บริการ
อืม
warranty maintenance
maintenance สมมุติว่าลูกค้าออกรถที่PIJITPHETขอนแก่นเรานะครับ ลูกค้าสามารถนำรถไปเข้าที่ศูนย์อื่นต่อได้เลย
อืม ได้
โอ
นะครับ ใน
เลยครับ
้
ประเทศเนี่ย
ฟรีเลยเหรอครับ
ฟรีไม่คิดตังค์นะ
โอ้
ข้อมูลลิงก์กันหมดทั่วประเท่ศอันเนี้ยคุ้มมาก
ครับ ใช ใช่ ใช่แล้ว
คุ้มมากๆเลย
เดี๋ยวผมมีคำถามหนึ่งครับขอก่อนปิดท้ายนะครับถ้าเรามาทดลองขับเราปักใจจองที่
เอาอีกแล้วเหรอ
Great Wall Motor ขอนแก่น
อืม
PIJITPHET
ครับ
ครับ
เราสามารถไปรับรถที่สาขาอื่นที่เป็น partner เหมือนกันได้ไหมครับ
ได้ทั่วประเทศครับได้ทั่ว
ได้เหมือนกัน ใช
อืม
ประเทศเล่ย
เผอิญว่าเนี่ยพี่ดูคลิปนี้พี่อยากมาทดลองกับน้องหนึ่งจัง
อืม
อ่า
เลยอย่างเงี้ย
อืมชอบน้องหนึ่ง
ครับผม
สามารถเข้ามาทดลองขับกับน้องหนึ่งได้แล้วก็ booking กับน้องหนึ่งได้เลยนะครับ
ชอบน้องหนึ่งน้องหนึ่งอธิบายดี เออ เอออยากอุดหนุน
ส่วนเรื่องการรับรถก็เรารับรถณศูนย์ที่ใกล้บ้านเราได้เลยครับ
ใกล้บ้านได้เลยครับ
อืมถือว่าเป็นประโยชน์มากครับ
อืม ใช
ใช่
่
ตอนนี้น้ำมันเราเติมให้นะครับ 2,000 บาท
จุกจุก อือหื
อื
วันรับรถ
ม
อ
เติมให้เลย 2,000 บาท
ก็ได้เข้าหลายมื้ออยู่
ใช่ ใช่ครับ
รับรถคุณแค่นี้เติมน้ำมัน2,000
เออใช่ใช่ครับผมว่าจะถามครับรับ Good Cat นี้เติมน้ำมันให้ไหมครับ
ฟรีน้ำมันครับ
ใช่ปีละ Good Cat ก็คือเราจะ
แล้วแถมวอ
ชาร์จไฟ
อ๋
ชาร์จ
แถมวอลชาร์จแล้วก็ชาร์จไฟให้ลูกค้า
อ
ให้เต็มครับ
เต็ม 100% ในวันรับรถนะครับ
อื มครับผม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ
ครับผม
จริงๆแล้ว
จริงๆมันมากมากเลยนะครับเยอะแล้วครับเยอะเลยโอ
เยอะอยู่นะ
ครับ
เคครับเดี๋ยวถ้างั้นวันนี้พวกเราทั้ง3คนผม I am 1ครับ
ครับไอแอมปืนครับ
แอมเติลครับ
เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าครับตากล้องเหมือนตากล้องไม่ไหวแล้ว
แล้วกล้องไม่ไหวแล้ว
ให้เขาไปเถอะ
ให้เขาไปเถอะ
ก็ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าจะเป็น
ครับ
อะไรมา
อะไรอีก
มีอะไรอีก
ครับพวกนี้มันจะมาทำอะไรอีก
หรือไม่ตากล้องก็ไม่นัดเราแล้วสามคน
อ๋อ ก็พูดเยอะครับพวกเราพูดเยอะเราเป็นคนพูดเยอะน่ะยังไม่ไปอีกเราพูดเยอะครับโอเคครับ
โอเคครับสำหรับที่นี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอมอบประสบการณ์ใหม่ให้พี่น้องชาวเมืองพลกับงาน GWM Pop-up Store ในวันที่ 15-21 มิถุนายนนี้ที่ท็อปพลาซ่าสัมผัสกับเทคโนโลยียานยนต์สุดล้ำเจ้าแมวเหมียว ORA Good Cat รถไฟฟ้า 100% Haval H6 และ Jolion Hybrid SUV พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 0.49%สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ GWM ขอนแก่น PIJITPHET